อืม น้องจ้า บัวเลือกพ่อเม็ด เบิ่งโตเพิ่นจ้า
โอ
เบิ่ง
้
พี่น้องเบิ่งโตนำ สีม่วงม่วงงามงาม พี่น้องพี่น้อง เอ้ย นี่งามแบบจริงๆเลยจ้ะนี่ อาดงามแฮง สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้าๆจ้าพี่น้อง นี่ก็พาพี่พาน้องลงทงลงทาคือเก่าละจ้ะ ก็มาลุ้นน้ำกันจ้าสิมีหยังหามาแต่เด็กได้จ้ะมื้อนี้พี่น้อง ไปลุ้นน้ำกันจ้า ดูแลของเราจ้า เฮ้อ กระปู บอ ถึงแล้วจ้า ตัวผู้จ้ะ ทำมาเลยจ้า พี่น้อง จับดังแกะเลย ตัวผู้อีกแล้วจ้า โอ้ยเห็นตัวจ้ะ โอเค ตัวผู้จ้า ทำมาเลยจ้ะ ธรรมดาเลยพี่น้อง ขนาดทำทำแล้วยังไม่พูดลงไปอีกเลย จ้ะ พอแล้ว อืมพี่น้อง ตัวผู้จ้ะ ถึงแล้วจ้า เลือกอีกแล้วจ้ะ ตัวแม่จ้างามๆเลยพี่น้อง เจอตัวแล้วจ้า ตัวแม่งามจ้ะ จ้าถึงละ ตัวผู้จ้ะ ดีดีเลย อืมตัวงามเลยจ้ะ ตัวผู้ จะไม่ลุ้นกันหุยไง ตัวงามบอ อืมจิ้มเปียมเลยจ้ะพี่น้อง เลือกแห้งจ้ะ หาวิธีเอาขึ้นมากันจ้า ตัวใหญ่อยู่จ้ะ จ้ะตัวผู้บัวบักใหญ่นึงจ้ะ อุ้ยเลือกแค่พี่น้องสุดเสียบเลยจ้ะ ตัวผู้งามๆมีใหญ่จ้ะ
ตัวผู้งามจ้า
อยู่นำกันพี่น้องห้องใหญ่ โอ้ยพี่น้องนึกว่าสิได้กบ มีแต่หนามซื่อๆ เฮ้ยตัวใหญ่จ้ะ บรรยากาศก็ดีพี่น้อง โอ้ยสิมันบ่มันที่หาเห็ดเลยพี่น้อง เห็นตัวกระปูแล้วจ้ะ โอ้ยกับหัวสากพี่น้อง ตัวผู้ ตื่นอยู่จ้ะพี่น้อง ตื่นเป็นบางคุ้ย
บางหู
ตัวผู้ <laughs> บางหู โอ้พี่น้องซับไปบ่ เสียงดัง แกะ ตัวผู้จ้า พี่น้องเลี้ยงลงไปคือเก่า ตัวงามจ้า โอ้พี่น้อง โค้งปันเอียง เลิกก็เลิก โอ้ยเลิกแข้งพี่น้อง อืม ตัวผู้จ้ะตัวใหญ่ๆ อืมกามใหญ่ๆตัวใหญ่ๆพี่น้อง แก่พร้อมจ้ะ ตัวผู้ว้ายกันถึงหนีบนี่ห้องเสียงลงเลยจ้ะ
ตัวแม่ ตัวผู้งามๆเลยจ้า
หลุนตัวเพิ่นสิงามบ่จ้ะ เห็นแล้วจ้ะเห็นแล้ว เป็นขี้หินจ้ะพี่น้อง อืมตัวแม่งามจ้ะ
ครบหัวจ้ะพี่น้อง ตัวงามๆเลยจ้า ตัวแม่งามๆจ้า
โอ้ยสิถึงแล้วพี่น้อง อืมเสียงดังแกะจ้ะอืม อืมตัวแม่งามจ้ะ อืมตัวงามจ้ะตัวแม่อีกแล้วจ้า
ตัวแม่สีกำๆเลยจ้า
ทำทั้งอย่างพี่น้องหาเลยจ้า เดี๋ยวนะ นี่จ้ะพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะตัวแม่งาม
ตัวแม่สีกำๆเลยจ้า ตัวผู้งามๆจ้า
อืม งามจ้า บัวเลิกพ่อเม็ด เบิ่งโตเพิ่นจ้าเบิ่งเพิ่น เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งโตนำ สีม่วงม่วงงามงาม พี่น้องพี่น้อง เอ้ย นี่งามแบบจริงๆเลยจ้ะนี่ อาดงามแฮง งามเนาะ ตัวงามเลยจ้ะ โอ้มาดึงดิ เออตัวแก่ๆเลยจ้ะ ตัวแม่พอ จ้ะพี่น้องมาเลิกได้จ้ะ แต่ว่าตัวงามจ้ะตัวแม่ กระปูทงนี่บ่เลิกจ้ะพี่น้อง หอดอีกแล้ว ตัวแม่เลยจ้ะ ถึงแล้วจ้ะถึงแล้ว อือพี่น้อง อืมซาบักแห้งจ้ะ แต่ก็เอาคือเก่าแล้วจ้ะเอาไปเฮ็ดกิน ตัวแม่อีกแล้วจ้า ใหญ่อยู่จ้ะ จ้าพี่น้องตัวเพิ่นตัวแม่งามเลยจ้า จ้าสิพาพี่พาน้องมาสรุปคลิปกันจ้ะมาเบิ่งยอดกระปูของเฮามันถุงใหญ่จ้ะพี่น้องได้หลายอยู่ดอกจ้ะประมาณสองกิโลพุ่นล่ะจ้ะมีตัวใหญ่งามนักๆจ้ะกบหน่อยเฮาได้ตัวเดียวจ้ามื้อนี้จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชีวิตเฮ็ดนำหน่อยจ้า มาลุ้นนำกันไปในคลิปใหม่ไปเรื่อยๆจ้าพี่น้อง จนกว่าเห็ดสิออกอีกรอบเนาะจ้าเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า